วันนี้เรามาทำไก่หวานฉีก เริ่มต้นด้วยตั้งน้ำจนเดือดใส่ต้นหอม ขิงแล้วเกลือครึ่งช้อนชา เมื่อไก่สุกรอจนเย็นแล้วนำไปฉีก ครั้งนี้เราใช้ไก่ประมาณหนึ่งกิโล เตรียมน้ำตาลหนึ่งถ้วย ฝาเขียวห้าช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวห้าช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ นำไปเคี่ยวรวมกันจนละลาย นำไปคลุกรวมกับไก่ที่ฉีกไว้แล้ว เตรียมหอมแดงสิบหัวสำหรับทอดกรอบ รอกระทะเดือดและนำลงทอดจนกรอบเหลือง พยายามพลิกดูเรื่อยๆอย่าให้มันไหม้ พอเหลืองดียกลงแล้วพักให้แห้ง หลังจากนั้นนำไก่ที่ฉีกไว้แล้วลงทอดในกระทะต่อ พยายามใช้ตะเกียบพลิกกลับไปกลับมา อย่าให้มันกอดกันหรือติดกัน พอไก่เริ่มเหลืองก็นำลงบนกระดาษซับมันซับจนไก่แห้ง แล้วยีให้แยกจากกัน เพื่อระบายความร้อนและจะทำให้ไก่กรอบอร่อย และแห้ง ขั้นตอนต่อไปเตรียมข้าวสวยร้อนๆ นำไก่ทอดที่เย็นแล้วโรยบนหน้าข้าวสวย และตามด้วยหัวหอมเจียวที่เราเตรียมไว้แล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มเปิบ เปิบด้วยมือหรือเปิบด้วยช้อนก็ได้ แต่ของเราขอเป็นมือเพราะว่าชอบความขยำ และขนาดมันเข้าปากดีได้รสชาติ
อืม
แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรใช้ช้อนได้ไม่ว่ากัน ทั้งสองวิธีเมื่อเข้าปากแล้วอร่อยแน่นอน ไม่เชื่อลองทำดู สงสัยสูตรมีอะไรสอบถามมาได้ วันนี้เราขอพอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย
อืม